Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัวพี่ศิรินะคะ จะมา พาเพื่อนๆมาทำเมนูไข่เจียวชะอมนะคะ ค่ะ เราไปดูวัตถุดิบที่ต้องใช้นะ อันนี้ก็เป็นไข่ ชะอมนะคะ ชะอมเด็ดแล้วเรียบร้อย แล้วก็มีไข่ นะ ใช้ไข่ไก่ห้าฟอง ผงปรุงรสดี ซีอิ๊วขาว นะคะ ซีอิ๊วขาว นี่ทั้งหมด เราจะมาทำเมนูไข่เจียวชะอมวันนี้ นะคะ เพราะว่าเราจะตำน้ำพริกกะปิค่ะ เราจะตำน้ำพริกกะปิ เพราะว่า เมื่อเช้านะคะ พี่ศิริก็ไป เก็บผักมา นะ เก็บผักมา นี่ผัก ผักนี่นะคะ เป็นผักหม คะน้าเม็กซิโก นะ เราก็จะมาทำการลวก เดี๋ยวเราไปดูติดตามชมเลยค่ะเพื่อนๆ ว่าเราจะรังสรรค์เมนู น้ำพริกกะปิของเราออกมาหน้าตาเป็นยังไง ไปติดตามชมค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆ เราก็ จะนำไข่ ทั้งห้าฟองนะคะ เราใช้ไข่ห้าฟอง เปลือกไข่อย่าทิ้งนะเพื่อนมีประโยชน์นะคะ แล้วก็เปลือกไข่ไปทำปุ๋ยนะคะ ใส่ผักในสวนเรา ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วก็ จะใส่ผงปรุงรส นี่นะคะ ใส่ผงปรุงรสหนึ่งช้อน และ ซีอิ๊วขาว นะ ใส่ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนเหมือนกัน เสร็จแล้วเพื่อนๆ เราก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน นะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะไปจัดการทอด นะ เราวันนี้เราจะ มาดูว่า เราจะทอดชะอมออกมา ได้สละสลวย ขนาดไหนนะคะ ไปติดตามชมนะเพื่อนนะ นี่ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เพราะเวลาทอดเนี่ย เนื้อชะอมจะได้นุ่มๆเพื่อนๆ นี่นะจ๊ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดการทอดกันเลยค่ะเพื่อน ไปติดตามชมค่ะ นี่ หน้าตา ของ เราจะ แช่ทิ้งเอาไว้สักพักหนึ่งนะคะ สักพักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปลงทอดนะคะ ไปค่ะ ไปทอดชะอมกัน มาค่ะเพื่อนๆ เราก็ ตั้งกระทะแล้วนะคะ เตรียมน้ำมันแล้ว น้ำมันก็เริ่มร้อนนะคะ มันเริ่มร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็ทอดเลย ใช่ไหม ทอดเลยค่ะ นี่จ้ะ ชะอมชุบไข่ ไงคะเพื่อนๆ เหลืองสวยงามไหมคะ ค่อยๆทอดนะเพื่อน ไข่ นุ่มนะคะ ชะอมก็จะนุ่ม ให้เหลืองแล้วค่ะ นะ ก็จะเหลืองสวยงาม เราจะให้ เหลืองอีกนิดนึง ไข่เจียวชะอมนะคะ ของพี่ศิริเป็นยังไงคะ สวยงาม สวยงามนะคะเพื่อน เดี๋ยวเราจะไปดู อีกทีตอนจัดจานนะคะเพื่อนเสียงปั๊มน้ำนะคะ